วันนี้กิ๊กจะมาพูดในเรื่องของการเขียน รู้สึกว่า manage อะไรไม่ได้เลย สมองมันจะใช้งานได้ดีเมื่อเราจัดระเบียบมัน มันดีมากจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Geek Girl is Happy นะคะ ก็วันนี้กิ๊กจะมาพูดในเรื่องของการเขียน การเขียนมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆทุกคน เขียนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจำเป็นต้องเป็นปากกาเขียนลงกระดาษอย่างเดียวนะ เป็นการเขียนใน everything ที่แบบเป็นการจดบันทึกอะมันดีมากจริงๆทุกคน กิ๊กรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกๆที่กิ๊กทำนะคะ แล้วมันก็เปลี่ยนชีวิตกิ๊กไปเลยอย่างสิ้นเชิงจากคนที่มีเรื่องอยู่ในหัวเยอะมาก แล้วไม่รู้จะทำอะไรดี 1 2 3 4 แล้วเป็นคนไอเดียเยอะอะคือทุกอย่างมันจะแบบ pop up pop up pop up ขึ้นมาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลายๆอย่างอะพอ มันเป็นไอเดียดีๆอะ แต่บางทีมันก็อันตรธานหายไป เพราะว่าแบบเราไม่ได้จดเราไม่ได้ติดตามแค่คิดว่าแบบเฮ้ยมันดีดีมันจะทำอะไรอย่างเงี้ยคือสมองคนเราอ่ะมันไม่ได้รองรับมาให้จดจำอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนคือกิ๊กเคยอ่านวิจัยหลายๆหลายๆอย่างมา สมองมันจะใช้งานได้ดีเมื่อเราจัดระเบียบมัน ซึ่งเมื่อก่อนกิ๊กเป็นคนไม่จัดระเบียบอะไรเลยทุกคน ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ <laughs> การที่กิ๊กเอาสิ่งต่างๆมาแชร์กับทุกคนนะไม่ได้หมายความว่าโอ้โหฉันดีเลิศประเสริฐศรีคือทุกคนนะมีข้อเสียด้วยกันทั้งนั้นกิ๊กคิดว่านะมันขึ้นอยู่กับว่าเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันยังไงแล้วกิ๊กก็รู้สึกว่าตอนนี้กิ๊กอยู่ใน stage ที่กำลังปรับปรุงอ่ะมันมีอะไรบางอย่างที่กิ๊กอะลองเอาไปทำจริงแล้วมัน work กิ๊กก็เลยเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังอย่างเช่น การเขียนเนี่ยแหละเดี๋ยวกลับไปจุดเดิมก่อนการเขียนมันเกิดจากอะไรมันคือการที่กิ๊กรู้สึกมีอะไรหลายอย่างเยอะแยะอยู่ในหัวเต็มไปหมดมีสิ่งที่ต้องรับมือจัดการเยอะแยะเต็มไปหมดแต่รู้สึกว่า manage อะไรไม่ได้เลยทั้งที่บางทีรู้สึกว่าไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่ manage อะไรไม่ได้อะทุกคนแล้วเราก็จะแบบมีข้ออ้างต่างๆนานาว่ายุ่งไปตามเวลาของคนอื่นไม่รู้จักปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยพอเราไม่มีการจัดการตารางชีวิตอะมันทำให้เวลาเราเสียไปกับอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายุ่งสุดท้ายแล้วเราไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรเลยทั้งที่เรารู้สึกว่าเรายุ่งมากทุกคนเคยเป็นปะกิ๊กก็ได้ไอเดียมาจากหนังสือเล่มนี้อีกแล้วคือ มันเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตกิ๊กจริงๆทุกคนกิ๊กไม่ได้ได้ตังค์จากเขานะคะมันเปลี่ยนชีวิตกิ๊กจริงๆเพราะว่ากิ๊กอ่านจบแล้วกิ๊กไปทำตามเลยมันมี point นึงของหนังสือบอกว่าเราจะไม่สามารถแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรได้เลยถ้าเราไม่มีการ track หรือไม่มีการติดตามมันไม่ใช่แค่กับหนังสือเล่มนี้พูดนะในพอดแคสต์ของอื่นคุณละพอดแคสต์ Mission to the Moon ของคุณลวินหรืออะไรจะพูดเรื่องเนี้ยบ่อยมากการจดการ track ทุกสิ่งทุกอย่างลงในกระดาษอย่างละเอียดเพราะถ้าเราไม่มีการจดมันลงไปอย่างละเอียดอะเราจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ทุกคนก็เลยนำมาสู่การที่กิ๊กอะเริ่มจดสิ่งต่างๆที่มัน pop up ขึ้นมาในหัวลงใน Keep Memo เช่นแบบวันนี้ฉันจะต้องทำงานนั้นนี้ฉันจะต้องสั่งงานคนนั้นวันนี้มันก็ดีนะคะมันก็ work ในระดับหนึ่งในช่วงแรกๆมันดีขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะเมื่อก่อนเราไม่เคยจดอะไรเลย <laughs> คือพอมันจดลงไปปุ๊บอะ ข้อดีคือเราลืมได้เลย เราไม่ต้องแบกมันเอาไว้อะทุกคน พอมัน pop up ขึ้นมาปุ๊บไม่ถึง1นาทีกิ๊กจดลง Keep Memo คือตอนนี้เป็นนิสัยแล้วว่าเอออะไรฉันโน้ตลง Keep Memo ไว้ก่อนไม่ว่าจะมีเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรเกิดขึ้น คือเหมือนเราสามารถวางสิ่งสิ่งหนึ่งไว้ใน Keep Memo ได้ก่อนกิ๊กอะก็ทำของกิ๊กอะมาเรื่อยๆหุยนานอยู่เหมือนกันนะหลายเดือน จนมาถึงจุดหนึ่งกิ๊กรู้สึกว่าการจดลงใน Keep Memo อะเริ่มไม่ work เริ่มไม่ work ในที่นี้คืออะไร มันเหมือนกับว่าหลาย ๆ วันเข้าอะเราจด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 แต่เราไม่ได้ทำทุกอย่างที่เราจดทุกวันนึกออกปะไอ้วันที่เราจดไว้ตั้งแต่เมื่อชาติปีมะโว้คือเราก็ลืมเว้ยเพราะว่ามันแบบมันไกลมากกว่าจะมารื้อหาแต่ละเรื่องว่าแบบจดไว้วันไหนเลยเริ่มรู้สึกว่า Keep Memo ไม่ work ละ เลยลองมาใช้ Good Note นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ดีมาก คือกิ๊กไม่ได้ใช้เต็มศักยภาพของมัน 100%หรอก กิ๊กก็เป็นมนุษย์ที่โง่อะไรเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์แบบศูนย์อะศูนย์แบบศูนย์ <laughs> เพราะฉะนั้นการมาฝึกใช้ Good Note สำหรับกิ๊กอะเป็นอะไรที่ทุลักทุเลพอสมควร ต้องขอบคุณน้องที่ขาย planner คือกิ๊กอะ <laughs> ไปซื้อ planner กับน้องคนนึงใน Facebook เพราะรู้สึกว่าเออ planner น้องเขาดูน่าใช้ตอบโจทย์น้องเขาก็สอนวิธีการลงแชทพิมพ์ตอบกันเลยอะว่า <laughs> พี่มันต้องลงอย่างนี้นะครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณน้องเขามากที่พยายามทุลักทุเลสอนกิ๊กจนกิ๊กใช้ Good Note ได้สำเร็จทุกคนมัน work มากมันเปลี่ยนชีวิตกิ๊กไปเลย ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนชีวิตมันจะเปลี่ยนชีวิตก็ต่อเมื่อทุกคนลงมือทำด้วยนะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่แบบไอ้แกบอกอันนั้นอันนี้เปลี่ยนชีวิตไม่เห็นมันจะเปลี่ยนชีวิตฉันเลย คุณต้องลงมือทำไปในระดับหนึ่งก่อนคุณถึงจะรู้ว่ามัน work ไม่ work สำหรับคุณ แต่สำหรับกิ๊กอะ Good Note มัน work ทีนี้ถามว่ากิ๊กใช้ Good Note จดอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวกิ๊กจะมาเปิดให้ดูนะคะ อาจจะมีการเบลอบ้างอะไรนิดอะไรหน่อยเพราะว่าเป็นงานด้วยความที่ใช้ Good Note ไม่เก่ง step แรกที่กิ๊กใช้ Good Note นะจำได้เลยเดือนแรกๆใช้ Good Note แบบกะโหลกกะลามาก <laughs> ก็คือ Good Note ในเดือนแรกก็คือง่อยมาก อย่างที่บอกนะคะก็คือกิ๊กอะฟังพอดแคสต์กับอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยประมาณครึ่งปี แล้ว6เดือนหลังอะก็เริ่มมาตั้งแต่มกราที่ผ่านมา จนมาถึงมิถุนาตอนเนี้ย6เดือนกิ๊กเอารายเดือนมาใช้ก่อนเนี่ยแต่ละวันผมทำอะไรบ้าง มีนัดคนไหนนู่นนี่ เดือนถัดๆมา เห็นไหมมันจะพอเราเขียนมันอะมันจะเริ่มละเอียดขึ้นเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร อย่างแบบกิ๊กจะเริ่มไม่ใช้สีเดียวกันตลอดทั้งหน้าละอ่ะกิ๊กก็จะมีว่าสีส้มเป็นเรื่องส่วนตัว เช่น ดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง ลงคอร์สเรียนอะไรพวกเนี้ย คือมองลงไปแล้วรู้เลยว่า อ๋อ สีเนี้ยเป็นเรื่องอะไร เรื่องสีทุกคนไป manage เอาเองได้นะคะ ว่าอยากจัดการเป็นสีอะไร สีชมพูเป็นเรื่องลูกเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย สีม่วงเป็นงานส่วนตัวร้านกระเป๋าร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย สีฟ้าก็คือจะเป็นงานของที่บ้านทั้งหมดที่กิ๊กจัดการ พอมาเดือนมีนาเห็นปะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนทุกคนก็คือแบบลายมือมันเริ่ม stable ขึ้นนิ่งขึ้น สีเสือการใช้เส้นการใช้ Mark เมิร์กอะไรอย่างเงี้ยก็คือนิ่งขึ้นเยอะ แล้วก็เขียนได้ละเอียดขึ้นเยอะ planner ทุกคนไปซื้อที่ match กับตัวเองนะ อย่างกิ๊กอะโชคดีแบบซื้ออันสองอันก็เจออันที่ match กับตัวเองเลย มันไม่ใช่ว่า planner ทุกแบบจะ match กับเรา ลองไปค้นหากันดูนะคะว่า planner แบบไหนที่มันจะเหมาะกับเรา แล้วอย่างหน้าเนี้ยเป็น achievement goal ของกิ๊กว่าเดือนนี้กิ๊กจะทำอะไรให้สำเร็จบ้าง กิ๊กก็จะโน้ตไว้เพื่อสิ้นเดือนเราจะได้มาดูว่าเราทำอะไรสำเร็จตามที่เราเขียนเอาไว้บ้างหรือเปล่า แล้วก็พอเริ่มเขียนรายเดือนนะทุกคน มันก็จะมีความ beyond มากขึ้นว่าช่องในแต่ละวันอะมันเริ่มเขียนละเอียดไม่ได้ว่าเราจะทำอะไรใช่ปะกิ๊กก็เริ่มมีการเขียนเป็น weekly planner กิ๊กก็จะมีการเขียนอย่างละเอียดเลยว่าทำอะไรบ้างในแต่ละวัน ซึ่งโหช่วยได้เยอะมาก มันกดดูเลยโอเค เดือนนี้ภาพรวมทั้งเดือนจะทำอะไร แต่ละสัปดาห์จะทำอะไร พอกิ๊กทำมาของกิ๊กเรื่อยๆ เหมือนพอเราพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งอะ timing มันชัดเจนมากเลยว่ามันจะมีอันนู้นอันนี้ pop up โผล่เข้ามา ปรากฏว่ากิ๊กอะได้ไปหยิบหนังสือ BuJo มาอ่านทุกวันหนังสือ BuJo ไม่ได้ติดมาด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าหน้าปกเขาจะมีแบบสีอื่นๆแล้วด้วยนะ แต่ที่กิ๊กซื้อเป็นสีดำหนามาก ตอนกิ๊กเห็นหนังสืออีเล่มนี้ครั้งแรกๆอะกิ๊กคิดว่าบ้าปะวะใครจะมา <laughs> จริงจังกับการจดบันทึกขนาดนั้นแกนึกออกปะแบบมีคัมภีร์เพื่อการเขียนบันทึกเป็นเล่มๆอะ แต่กิ๊กอะเหมือนเขียน planner มาจนถึงจุดหนึ่งกิ๊กรู้สึกว่า มันดีแหละมันดีเลยแต่มันยังเคลียร์เรื่องในหัวของกิ๊กออกได้ไม่ 100%ไม่รู้ทำไมด้วยยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยลองซื้อหนังสือ BuJo เนี่ยมาอ่าน โอ้โหทุกคนคือมันเปลี่ยนชีวิตกิ๊กไปเลย มันดีมาก เรารู้ว่ามันดีเพราะว่าเรามีการเขียนมาระดับหนึ่งแล้ว เรารู้ว่าปัญหาในการเขียนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงใช่ปะซึ่งกิ๊กรู้สึกอี BuJo อะมาช่วยแก้ปัญหาต่างๆพวกนั้นอะได้หมดเลย สมมุติว่าในแต่ละวันอะกิ๊ก list งานไว้10อย่างใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ว่าเราจะทำงานหมดทั้ง10อย่างหรอกทุกคน เราไม่ใช่ยอดมนุษย์ มันก็จะมีความแบบมีงานสัก 4-5 อย่างที่เหลืออยู่ มันก็จะมากองวันถัดไป แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าทำไม่เสร็จอีกมันก็จะกองวันถัดไปแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้น คือกิ๊กรู้สึกว่าโอ้โห อย่างนี้งานคือมันไม่มีวันสิ้นสุดเหรอวะ เรารู้สึกว่าเรา manage ได้ประมาณนึง แต่พอใน calendar ของเราอะเราก็ manage ได้ไม่ 100% BuJo เนี่ยเปลี่ยนชีวิต แต่กิ๊กไม่ได้ทำตามที่ BuJo บอก 100% นะคะทุกคน ก็คือกิ๊กมีการปรับใช้ อย่าง BuJo เขาจะเป็นแบบ feel แบบเป็นกระดาษเปล่า เรามาเขียนตารางเองออกแบบเองนู่นนี่นั่นให้ match กับเรา ซึ่งกิ๊กรู้สึกกิ๊กไม่มีเวลาขนาดนั้น กิ๊กก็ซื้อ planner มาแล้วกิ๊กก็เอา concept บางอย่างของ BuJo มาใช้ อย่างเช่น งานไหนเป็นอีเวนต์สำคัญแต่ละวันอะเราต้องทำงานที่สำคัญให้เสร็จสัก 3-4 อย่างใช่ไหม เราก็จะมีการดอกจันข้างหน้าว่างานไหนคืออะไร มาดูสิ้นวัน มันควรจะเคลียร์งานในแต่ละวันออกเพื่อไปสู่วันถัดไปเพื่อให้วันก่อนหน้านั้นนะมันจบแล้วเราจะรู้สึกเบาใจ แล้วมันจะมีวิธีการจบงานของมันอะอย่างเช่นแบบไอ้สามเหลี่ยมอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย ก็คืองานเนี้ยไม่เสร็จเลื่อนไปวันถัดไป งานไหนเสร็จแล้วเขียนขีดกากบาท งานไหนที่เราเลื่อนมาหลายรอบแล้ว แล้วเราก็คิดว่าเราคงไม่ทำมันแล้วล่ะ ขีดฆ่าไปเลยเพื่อไม่ให้มันกองไปอยู่อีกหลายๆวัน concept ของ BuJo อะดี แต่ให้กิ๊กพูดละเอียด กิ๊กไม่รู้จะพูดไง คือ YouTube อื่นเขามีอธิบายละเอียดละเอียดเยอะนะคะ ก็ลองไป search ดูว่าการทำ BuJo อะคืออะไร แต่กิ๊กรู้สึกว่าแบบงานในแต่ละวันของเราอะมันถูกเคลียร์ถูกจัดการออกจากหัวจริงๆ แล้วมันไม่ค้างไปใน วันอื่นๆอ่ะ อันนี้เป็น journaling diary แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เขียนแล้วคุณแต่การเขียน journaling หรือ diary อ่ะดีนะ แต่ว่ากิ๊กมันไม่ได้อยู่ใน stage ที่กิ๊กจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังได้เพราะยังไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้นไงขอเก็บไว้ก่อนนะคะทุกคนอ่ะกลับมาที่ BuJo มันจะมีคอนเซปต์บางอย่างที่กิ๊กชอบอย่างเช่น part ไอ้คอลเลกชันอะในชีวิตเราอะมันมีหลาย part หลายเรื่องใช่ไหมทุกคน แล้วเราไม่สามารถยัดทุกเรื่องไว้ในแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่องได้หรอก เช่นแบบบ้านที่อยากทำฝันนู่นนี่นั่นกิ๊กก็จะเอามาลงใน part collection ใน planner ของกิ๊กนะคะ เช่นเนี่ย part collection ของกิ๊กใช่ไหมจะมีร้านกระเป๋า Gamer Studio Public Figure ร้านเสื้อ อันนี้งานที่บ้านตลอโรงเรียน อันนี้จะเป็น collection Giggle is Happy อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น collection พัฒนาตัวเอง self development อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอ่ะเดี๋ยวกิ๊กจะเปิด Public Figure ให้ดูตัวลงตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับร้านเนี่ย หรืออันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ plan ที่เราว่าจะทำ อะไรพวกเนี้ย ต้นทุน mood board ที่เราอยากจะได้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์แนวคอนเทนต์บางทีเราจะมีอะไรที่pop up ขึ้นมาในหัวเราแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นงานที่เราต้องเขียนเดี๋ยวนี้หรือต้องทำเดี๋ยวนี้แต่มันอาจจะเป็น quote บางอย่างที่มันอาจจะช่วยเราได้ในอนาคตนะทุกคนกิ๊กก็จะแบบเอามาโน้ตไว้ในนี้เนี่ยแหละมันจะถูกจัดเก็บในคอลเลกชันแล้วมันจะไม่หายไปทุกคน แล้ววันที่กิ๊กอะเคลียร์จาก Keep Memo มาอยู่ในเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบกลับมามีพลังสมองโล่งงานอาจจะไม่เสร็จด้วยซ้ำนะ <laughs> อาจจะไม่ได้มีการทำงานด้วยซ้ำนะแต่เหมือนงานต่างๆมันถูกจัดเข้าที่เข้าทางใน way ของมันว่าแบบเออกิ๊กรู้แล้วว่ามันควรจะไปอยู่ตรงไหน ต่อให้กิ๊กลืมมันไปแล้วอะกิ๊กกลับมาเปิดมันดูในนี้อีกครั้งกิ๊กก็จะเจอว่าเออโอเค เราเคยโน้ตเรื่องนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบ สิ่งที่เราอยากทำบ้านในฝันเอยใดแยกให้เป็นคอลเลกชันให้หมดการจดอะจดได้ทุกอย่างทุกคนดีมากๆกิ๊กอะทำยัน Habit Tracker Mood Tracker Habit Tracker ก็คือเราจะมีการจดเหมือนแต่ละวันเราจะได้รู้ว่าเออติ๊กวันนี้ตื่นเท่าตันเท่านี้วันนี้ออกกำลังกายวันนี้คือติ๊กติ๊กติ๊กแล้วเรามาดูภาพรวมทั้งเดือนอะเราทำไปกี่วันเราก็จะได้เห็นว่าเออเราอ่อนเรื่องนี้เรื่องนี้เราไม่ได้ทำแต่ว่ากิ๊กรู้สึกว่าบางทีอะกิ๊กเขียนทุกอย่างแล้วมันใช้เวลาเยอะไปเอาบางอย่างกิ๊กก็เอามาปรับใช้เช่นแบบปรับมาใช้แอปบ้างอย่าง Habit Tracker เดี๋ยวนี้กิ๊กไม่ได้เขียนละกิ๊กก็มา track ในแอปเอาทำเสร็จกด complete อะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นอ่ะเดี๋ยวกิ๊กจะเอามาแชร์ในคลิปถัดๆไปนะคะทุกคนเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยก็ประมาณเนี้ยอย่าลืมว่าทำทุกอย่างอย่างสม่ำเสมอ Key Success เหมือนเดิมและถ้าไม่รู้จะเริ่มจากอะไรเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดทุกคนคือ โทรศัพท์ พี่หนูไม่มีปากกาหนูไม่รู้จะเขียนไงโทรศัพท์ค่ะทุกคนมีโทรศัพท์เขียนลงไปในโทรศัพท์ได้เลยโน้ตลงไปใน Keep Memo ทุกคนมีไลน์แล้วหลังจากนั้นอ่ะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบาย